สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ปัญหาหนึ่งที่เราเห็นเลยนะครับของ PlayStation ห้า ที่ถูกบ่นมาตั้งแต่ออกเครื่องเลยก็คือความจุของ SSD ที่น้อยเกินไป แปดร้อยยี่สิบห้า กิกที่เขาให้มานะครับ พอบวกลบตัว โอ เอส ตัวแอปต่างๆ เหลือลงเกมนะครับได้ประมาณ แปดถึงสิบ เกมเท่านั้นเอง แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นเกมอะไรด้วยนะ ถ้าเกิดเป็น Call of Duty เนี่ยก็ซดโฮกนะครับ โดนไป สองร้อย กิกแล้ว ก็เลยมีหลายท่านนะครับเรียกร้อง เพราะว่าสำหรับสำหรับการเติม SSD ใน PlayStation ห้า นี่มีอยู่แล้วนะครับผมถูกออกแบบมาแล้ว ให้เราสามารถเติมเองได้นะ แต่ว่าตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยเขายังไม่ทำการอัปเดตแล้วก็เลยทำไม่ได้ แล้วก็ประกอบกับว่ายังไม่มี list ออกมานะว่า SSD รุ่นที่ใช้ได้กับ PlayStation ห้า มียี่ห้ออะไรบ้าง รุ่นไหนบ้าง แต่วันนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่า PlayStation ห้า เนี่ยน่าจะทำการปลดล็อกตัว SSD ให้เราเติมได้ ประมาณแถวๆปลายเดือนสิงหาคมนี้ แล้วก็ Seagate นะครับก็ออกมาแถลงข่าวนะถึงตัว SSD ของเขาที่สามารถใช้ได้กับ PlayStation ห้า ฟังถึงตรงนี้นะครับก็รู้สึกว่าอ้าปัญหาน่าจะถูกแก้ได้แล้วแหละ สามารถเอา SSD มาเติมได้แล้ว แต่ว่ามาฟังราคากันก่อนนะครับ ราคาค่อนข้างซดโฮกทีเดียวนะ ข่าวนี้นะครับผมผมเอามาจาก finder dot com dot a u นะที่เขาบอกว่า Seagate เนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่า FireCuda ห้าสามศูนย์ นะ เป็นตัว SSD ที่สามารถใช้กับ PlayStation ห้า ได้นะครับ ใช้คำว่า PlayStation ห้า Ready โดยคุณเจฟพาร์คนะครับ ซึ่งก็เป็น Country Manager ของ Seagate น่าจะในออสเตรเลียนะครับ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า พวกเขาได้ลองทำการทดสอบกับ PlayStation ห้า แล้วนะครับ แล้วก็สามารถยืนยันได้นะว่าตัว FireCuda ห้าสามศูนย์ นะ รุ่นที่มี Heatsink นะครับ ก็สามารถใช้กับ PlayStation ห้า ได้ ดีไซน์ของตัว PlayStation ห้า เองนะครับ ตัว SSD Card Slot เนี่ยมันแคบมากนะ มันเป็นพื้นที่เล็กมาก ก็ไม่ค่อยมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ให้ตัว SSD เนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้นะ แต่ว่าเจ้าตัว FireCuda ห้าสามศูนย์ เนี่ย แม้แต่ที่มี Heatsink อยู่ข้างบนเนี่ย ก็เล็กมากพอนะครับ ที่จะสามารถใส่เข้าไป ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็น SSD รุ่นที่มี Heatsink สามารถใส่เข้าไปได้ ตัวปกตินะครับของ FireCuda ห้าสามศูนย์ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกัน ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะงงว่าไอ้เจ้า Heatsink ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ตอนอ่านผมก็งงเหมือนกันนะครับ ก็เลยเลื่อนลงไปดูราคานะครับ ที่เขาให้มาก็จะเห็นว่าตัว Fire ห้าสามศูนย์ เนี่ยมันมีทั้งมีแบบที่มี Heatsink แล้วก็แบบปกติ แต่ว่าตัวราคาเนี่ยมันจะเป็นราคา เอ ยู ดี นะครับ เดี๋ยวจะคุยราคากันต่อไปนะ ผมก็เลยลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าเจ้าตัว Heatsink เนี่ยมันคืออะไรนะ ถ้าสรุปคอนเซปต์แบบง่ายๆ แบบคนที่ไม่รู้ พี ซี ไม่รู้คอมพิวเตอร์แบบผมนะครับ ก็คือว่า Heatsink เนี่ยมันเป็นระบบที่ช่วยระบายอากาศนะ ก็ทำให้ตัว SSD เนี่ยมันสามารถทำงานได้ยาวขึ้นนานขึ้นนะครับ ทั้งการอ่านแล้วก็เขียนข้อมูล คล้ายๆกับว่าน่าจะทำให้ประสิทธิภาพของ SSD ที่เราซื้อมานะครับ ดีกว่าหรือว่าอายุยืนยาวมากกว่า อันนี้ลุงแมวไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าท่านใดมีความรู้นะครับ ก็เติมมาได้นะว่า Heatsink สำหรับ SSD เนี่ยมันคืออะไร กลับมาดูที่ตัวราคาดีกว่าครับผม ราคาเนี่ยค่อนข้างซดโฮกทีเดียวนะ อันนี้เป็นราคารุ่นที่ไม่มี Heatsink นะครับ แล้วก็เป็นราคา ยู เอส ดี แล้วนะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เอา สามสิบ นิดๆไปคูณ ก็มาจากคุณ เอ็น อี เอส Bot ที่เขาโพสต์ใน Twitter นะ ห้าร้อย กิกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนะก็น่าจะประมาณ สี่พันหกร้อย บาท หนึ่ง เทราไบต์นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เหรียญนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นขนาดที่ทุกคนน่าจะเล็งๆอยู่นะครับผม หนึ่ง เทนะ ก็เกือบๆ แปดพัน เลยนะ โอ้โห ก็โหดอยู่นะ สอง เทราไบต์นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญนะ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้า บาท แพงกว่าตัว PlayStation ห้า แบบ Digital Edition ไปแล้วนะ แล้วก็ สี่ เทราไบต์นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม บาท โอ้โห แพงกว่าตัว PlayStation ห้า ไปเรียบร้อย เห็นราคาแบบนี้นะครับ สำหรับลุงแมวเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างสูงทีเดียว ซึ่งถ้าลุงแมวจะซื้อนะครับ ก็คงจะซื้อแบบ หนึ่ง เทราไบต์นะ ประมาณ แปดพัน บาท แต่ด้วยเงิน แปดพัน บาทนะ ถ้าเราไม่ซื้อเจ้าตัว SSD ตัวนี้เนี่ยก็ซื้อเกมได้ประมาณ สี่ เกมนะ หรือว่าจะไปซื้อ Nintendo Switch ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่านี่น่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะที่ออกมาประกาศนะครับว่าราคาของตัว PlayStation ห้า SSD เนี่ยจะราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็คงจะเห็นอีกหลายยี่ห้อนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงตัว Sony PlayStation เองก็ไม่รู้ว่าจะทำออกมาหรือเปล่านะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คิดหนักเลยนะว่าน่าจะอัปเกรดดีไหม น่าจะซื้อมาเพิ่มดีหรือเปล่านะ สำหรับลุงแมวเองเนี่ย ลุงแมวมองว่าเรายังอยู่ในช่วงต้นเทคโนโลยีนะครับของ PlayStation ห้า ซึ่งแน่นอนว่าเจนเนี่ยก็ต้องยาวนานนะ อย่างน้อยก็ แปด ปีอะไรแบบนี้ เรารอนะครับ รอดีกว่านะ ให้ตัว SSD ตัวนี้เนี่ยถูกลงไปเรื่อยๆนะ สักประมาณ หนึ่ง เทราไบต์ สองพัน สามพัน อ่ะแบบนี้ค่อยน่าซื้อ แต่นี้ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ แล้วแต่ท่านนะ ความคุ้มค่าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ซื้อ SSD มาเติมเครื่องเล่นเกม แล้วก็ต้องถูกทำโทษนะครับ ให้นอนอยู่ที่โซฟาหน้าห้องนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดยังไงกับตัว SSD ตัวนี้บ้าง ถ้าคุณมี PlayStation ห้า อยู่แล้ว คุณจะซื้อมาเติมหรือเปล่าครับ ถ้าซื้อนะ จะซื้อขนาดเท่าไหร่ หรือคุณคิดว่าจริงๆ ความจุ แปดร้อยยี่สิบห้า กิกก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีลบๆโหลดๆเอาก็ได้ หรือใครยังไม่มีเครื่องนะครับผม แต่ว่าอยู่ในแวดวง ไอ ที นะ เห็นราคาแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็แบ่งปันกันมาได้นะครับ จะได้เป็นความรู้นะครับ แชร์ให้กับเหล่าเกมเมอร์เหมือนกันนะ ที่สนใจอยากจะเล่นเกมหรืออยากจะอัปเกรดตัวฮาร์ดแวร์ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ